ได้ออกความหนาวขนาดนี้ก็แบบฉ่ำใจมากเลยอะอันนี้เมื่อคืนเราไม่ได้ล่องเราก็ล่องตอนนี้แล้วก็เหมือนได้ล่องตอนกลางคืนด้วย เราก็ใช้ลูกค้านั่นแหละช่วย ช่วยกันทำมาหากินหน่อย โอ้ ได้นั่งดูจ้ะนั่งดูเขาล่องกันจ้ะ นั่งเป็นนางนกเลย <laughs> ให้ความรู้สึกนางนกค่ะ อะไรลูกหนาวไหม หนาวไหมครับ
สวัสดีจากบ้านรักไทยครับ ตอนนี้เรากำลังจะไป ขึ้นเรือกัน เราพักกันที่รักไทยเกสต์เฮาส์แต่วันนี้เราจะไปขึ้นเรือกันที่นงนุชรีสอร์ทนะครับ
รอบที่เราจองได้ค่ะคือ6 โมงเช้า
บอกไว้ก่อนเลยว่าต้องจองล่วงหน้านะครับ ถ้ามาจองเอาตอนเช้า
ใช่
ก็คือน่าจะได้ประมาณ9 โมงขึ้นไปเนาะ
ใช่ ก็ถ้าอยากได้ไอน้ำอยากได้ความฟินระดับแบบที่ถ่ายรูปสวยอะก็ต้องประมาณรอบ6:40เพราะว่าใช้เวลาล่องเรือประมาณ40 นาที
นี่ไงนี่มีประตูอยู่ตรงนี้
ชื่อ ประตูห้องครัว อืม
ใช่ อ๋อนี่ไงหนูห้องพักของนงนุชอะเขาก็เป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ ติดน้ำเลย
อืม
สวัสดีค่ะ เช้า
จำกันได้ไหม
จำได้แหละเดินสองสุดท้ายเดินมาสองรอบ
อ๋อ
นี่เราคือลำแรก
คือลำแรกจะมีลูกค้าออกพร้อมกันสองลำครับ
อ๋อสองล
อ๋อ
อีกสองคันยังไม่มารอสักครู่นะครับ
ำ ได้ค่ะ
ครับผมไม่รีบไม่รีบไปช้าๆก็ได้ <laughs> มันจะได้สว่างทัน
สว่างทันครับ
เขาบอกว่ารอบ6 โมงเช้าเนี่ยค่ะจะได้ทั้งสองวิวก็คือฟ้ายังไม่สว่างเนาะมันก็จะได้วิวแบบว่าเห็นไอน้ำบ้างถ้ากล้องใครดีๆตอนนี้ไอน้ำขึ้นเยอะมากเลย แล้วก็ มันก็จะถ่ายได้วิวแบบมืดๆและเห็นไฟเต็มที่
อืม
ส่วนพอใกล้ๆจะขึ้นนะคะประมาณเกือบกลางพระอาทิตย์จะเริ่มขึ้น พระอาทิตย์จะเริ่มขึ้นทีเนี้ยคุณก็จะได้แสงของพระอาทิตย์ที่เริ่มสลัวๆที่เพิ่งเริ่มขึ้น
สลัวสลัวด้วย
ใช่แต่ถ้าเป็น6:40ที่เราจองไม่ได้เนาะ6:40ตอนนั้นอะมันก็จะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นและเริ่มขึ้นแล้วก็จะเห็นไอ้น้ำ ต้องพูดเบาๆเพราะว่าตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงคนยังไม่ตื่นเลย
คือช่วงที่ฮิตที่สุดอย่างน้อยสุดที่ถามเข้ามาก็จะเป็น6:40เนาะ
6:40ค่ะใช่
เพราะงั้นถ้าเกิดว่าสนใจเวลานั้นก็จองล่วงหน้าเลยคือถ้าจะมาล่องเรือเช้านี้ก็ควรจะจองแต่เมื่อวานถ้ามาหาวันนี้ไม่เจอแน่นอน
ใช่ สถานที่จองเรือตอนนี้มีอยู่แค่3ที่คือนงนุชรีสอร์ทที่เราจอง
ชาสา
ชาสาแล้วก็รีวาย
รีวายแล้วก็มีที่นึงที่เขาบอกว่าเพิ่งเปิดใหม่
เออ
นับรู้สึกว่าจะชื่อนภัสอะไรสักอย่างเนี่ย
อ่ะ
ล
ก็เดี๋ยวลองหาข้อมูลถ้าเกิดใครจะมาก็ติดต่อ3-4ที่นี้ละกันนะคะลองหาข้อมูลดู
องสอบถามดู สองคนราคา
350 บาท จริงๆก็จะมีหลายๆเรทราคาเพราะว่า ถ้าสองคนน่ะมันก็จะเรือลำเล็กหน่อย ตอนนี้มี ชาค่ะชา เขาเตรียมชาให้เราไปกินในเรือด้วย ตื่นมากินชาตอน6 โมงเช้าค่ะ
ต้องชาวน้ำเหลืองเหรอ เอาน้ำเหลือง
เห็นไหมเขาจัดบรรยากาศให้ลองดูบรรยากาศ
นี่เป็นบรรยากาศของ รีสอร์ทนงนุชรีสอร์ท แต่ว่าพักมีสองชั้นเนาะ ตอนแรกเราก็จะพักกันที่นี่นะแต่ว่าจองไม่ทัน
จองไม่ทัน
ครับผมเดี๋ยวจองข้ามปีเลยครับ
ปีหน้าเอาใหม่ <laughs> เสียดายจองที่นี่ไม่ทัน สองลำแรกของเช้านี้ค่ะเที่ยวแรกของเขา6 โมงเช้า
นี่อย่าว่าอย่างนั้นนี้นะเราลำแรกของที่นี่เลยเนี่ยยังไม่เห็นมีใครออกเลย
ถูกต้อง
ใช่ป่ะ รอบๆยังไม่มีใครออกเลย ยังมืดอยู่เลยดีกว่า
ให้แต่มันก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบนะ
นี่มันสว่างทันใช่ไหมครับ
อะไรครับ
สว่างใช่ไหมก่อนเข้าเนี่ย
ครับ
<laughs> อืมไอน้ำขึ้น
อันนี้มีขนมกับชา ให้ทานกันบนเรือด้วยครับ
เขาเมื่อวานเขามีชุดจีนโบราณให้เช่าด้วยนะ
อืม
มีแบบนักดาบด้วย
ชุดละ100เนาะใช่ไหมเห็นป้ายราคาชุดละ100นะ
โอ้ครับผม
ใช่ใช่
ครับ
ครับ
โบราณ
เออ
เราจะเห็นจอมยุทธจักรเดินอยู่บนถนนเส้นนี้เยอะมาก บางคนพกดาบมาด้วย
อืม
ใครจะไปคิดว่าแบบโอ้โผล่มาอลังการขนาดนี้เนาะ
คือผมเพิ่งมาครั้งแรก
อ๋อ
ครับ
ครับ
ครับผม
เอา
ตื่นตาเหมือนกันเพราะว่าตอนแรก เปิดแมปมาไงก็ไม่รู้หรอกว่ามันใกล้ถึงหรือยังงานบอกอีก5 นาทีถึงยังมืดอยู่เลยยังแบบไม่เห็นอะไรเลย
โอ้เยอะมากจริง
ก็ว่าอยู่ว่าเปิดมาถูกไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ถูกแล้วถูกแล้ว
ทำไมมันยังไม่เห็นอะไรเลย นะครับเรามีเพื่อนร่วมทางแล้วอีกลำหนึ่งตามมาแล้ว อันนี้ก็จากนงนุชเหมือนกันนะครับ
ของมันครับ
แปลว่าเที่ยวแรกครับจะมีเฉพาะที่นงนุชที่เดียวใช่ไหมคะอ๋อหมายถึงว่ารอบ6
ครับครับ
6 โมงนี่ที่อื่นก็
โมง
เริ่มเหมือนกันป่ะครับ
ออกมันหมดแล้วครับ
แต่เห็นไหมเห็นไหมที่อื่นยังไม่เห็นออกเลยเนาะ
อ๋อ เขายังไม่ตื่นกันเลย
น่ะอย่างฝั่งนั้นน่ะ
ยังไม่ถึงครับ
ทางขวามือนั่นของชาสาป่ะครับ
ใช่ครับสถานีรีวายครับผม
รีวายใช่ไหมน่ะเห็นไหมเขายังไม่ออกสักลำเลยเขายังไม่ตื่น
ยังไม่ตื่นไม่ค่ะนี่ไงหนูเห็นคนมายืนละ
ใครใครไม่ตื่นครับ
เออ
เขาอาจจะเตรียมรอ
เออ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 
ว่าตอนเนี้ยเอ้าเพิ่งจะ6 โมงเอง
6 โมงก็ตรงเวลานะเราก็มาตรงเวลา
ใช่ ใช่ตรงเวลา
นี่เราออกก่อนก็ได้ก็เร็วนะก็ดีนะเพราะว่าสมมติว่าถ้าเราออกก่อน3
ครับ
นาทีอ่ะแต่เราเข้าอ่ะเราจะได้43 นาที
ใช่ใช่
ถูกไหม
เออ พี่เขาก็กล้ามขึ้นเลยโยกใหญ่เลยจ้ะ
นี่ถ้าเราปลุกพี่เขาตั้งแต่ตี 3นะ
ครับ
เราจะได้3 ชั่วโมงเลยนะ
พี่บอกใครจะตื่นก็ตื่นเถอะตี 3เมื่อคืนเขาสงบกันตอนกี่ทุ่มดีอะ
ประมาณ
อ่า
3 ทุ่มครึ่งเกือบ
ใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
ที่นี่รู้สึกว่าจะแบบปิดเพลงเลยนะ3 ทุ่มที่เราเห็นว่าเขาเปิดกันดังๆนะปิดเลยนะ
ประมาณ ครับผม
อืม เราบอกตอน6 โมงคือ หนูพูดแล้วไอควัน เฮ้ยอีกลำเขาเป็นต่างชาติจ้า
อ๋ออ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่เมื่อกี้มีก็ที่มาต่อคิวข้างหลังเรา
เออเออ ลำคือต่างชาติ
อืม
แล้วฟังเสียงนกสิ
ต่างชาติก็มาเยอะนะพี่เนาะ
เยอะเหมือนกันครับ
วันหนึ่งพี่ต้องพายอย่างเงี้ย
ครับผมมีลูกค้าไปเรื่อยๆครับ
กี่รอบ กี่เที่ยวหรือว่าทั้งตลอดทั้งวันเลย
โอ้ยน้ำไม่ไหวหรอกใช่ป่ะกว่าจะห้า
แต่หน้านี่น่าจะเป็น5 ทุ่มนะครับ เลย
ก็คือพี่ก็โยกอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันเลย
ครับ
โหสุดยอดเลยอ่ะ เหมือนได้ออกกำลังกายเลยนะแขนเนี่ยแบบวืบวืบวืบ เอาไหมพ่อไปผัดกับพี่เขาให้พี่เขามานั่ง
รับจ็อบอยู่ที่นี่หน่อย
ถ้าเราพายอะไม่ได้ออกมาตรงกลางนี่หรอกค่ะก็จะอยู่แถวๆนั้นนะหมุนอยู่ตรงนั้นนะ ไหนละสะพานที่พ่ออยากเห็นนะนี่ป่ะ
ใช่ ความกว้างของที่นี่ก็แค่ตาที่เรามองเห็นใช่ไหมแค่นี้เลยใช่ไหมอ๋อ
ครับผมครับ นี่ครับ
อืม
แสงอาทิตย์มาแล้วจ้ารัวๆแล้วจ้า
ยังไงนะครับ
เที่ยวหนึ่ง80 บาท
จ้าง
จ้างคนไทยครับ
อ๋อจ่ายคนพาย
อย่างพวกผม
ก็คืออย่าง350 บาทที่พวกหนูจ่ายอ่ะพี่ได้80
ครับผม
อ๋อ
อ๋อ ก็ให้เรทเดียวกันหมดเลยไหมพี่สามที่
ก็เปิดให้เที่ยวละ80
พี่บอก
80
อ
เออื
ม
ให้เจ้าของด้วย
ชั่วโมงก็เหมือนได้ชั่วโมงละแบบชั่วเอ้ยอ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะให้เวลาพัก20 นาที
ครับผมครับ
ถูกไหมเพราะว่าพาย40
ครับ
เหลือ20 นาทีไม่ดิเพราะว่าพี่พายต่อเลยไม่ได้พักถูกไหมครับ
ครับ
อย่างต่อเนื่อง
6 โมงรอบ6 โมงถึง6:40แล้ว6:40ต่อเลย
ต่อเลยต่อเลย
อืมต่อเลย
เดี๋ยวนะ <laughs> เท่ากับว่าถ้ารอบพี่ไม่นี่ก็พายตลอดเวลาเลยดิถูกไหมถ้ามีรอบเต็มอ่ะ
ได้เลย ครับใช่ครับ
ใช่
ไม่มีเวลาให้พักเลย
ครับ ไม่ได้พักเลยครับ
อื
อืม
มีคนส่งชามาส่งให้ก็เราออกเรื่อยๆครับ
ม อื
อืมเว้นแต่ว่าจะไม่มีคนใช้บริการช่วงนั้นจริงๆนะ
ม
ครับครับ
พี่ก็ได้พักไป
ใช่ครับผม
แต่ยิ่งช่วง
อย่าง
high season พี่ก็เต็ม
อ่ะพี่แล้วถ้าเกิดว่าพี่พาย หมดรอบ6:40แล้วพอดีลูกค้ามาตอน7 โมงตรงอ่ะ
ไปอีกรออีก
ก็ต้องรอ รอ20 นาทีถูกไหมครับอ๋อเพราะต้องออกตามเวลาเป๊ะๆ
ครับผม ครับผม
อืม
อืมไม่ใช่ว่ามาตอนไหนได้ตอนนั้นนะก็ต้องตามรอบ
ทำตามรอบครับ
ก็เริ่ม6 โมงก็เพื่อนๆก็ลองนับไป
ครับผมเราไป
ใช่ป่ะ 40 นาทีทดไปเรื่อย
ครับผม
ไอ้น้ำมาจากท้ายเรือ อืมสวย เห็นมีอีกหลายที่อะอีกหลายรีสอร์ทเลยที่เขาแบบกำลังสร้าง
ครับ
ทำเพิ่มบ้างก็มีอะไรเงี้ยค่ะอย่างที่เราพักกันเมื่อคืนก็คือใหม่
ไม่เยี่ยม
ใหม่เอี่ยมเลยเพิ่งจะทำเสร็จ
รักไทยเก็บเฮา
ค่ะไฮเกสเฮาส์
อะไรอ่ะ วิมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวตกน้ำนะ
คืนเช กุนเจ๊
ใหม่แบบใหม่มากสียังไม่แห้งดีเลย
ที่ไหนครับที่ไหนครับ
รักไทยเกสต์เฮาส์ครับ
รักไทยเกสต์เฮาส์
อ๋อหลักไทยกันครับ ทำเกียรตินะครับ
โต๊ะเครื่องแป้งยังมีป้ายราคาติดอยู่เลยค่ะ
ป้ายราคา2,000ยังไม่แกะเลยครับ <laughs> รู้เลยกระจกละ2,000
นี่ก็สวยครับ ถึง4 คนนะครับอันนี้6 คน
หมายความว่ามีเรือ
ถ้าลำใหญ่กว่านี้ก็หก
ลำใหญ่สุดอะจุได้กี่คนของที่เนี่ย
ของน้องนุ่นเลยครับ
ของตรงนู้นใหญ่สุดอะจุสุดได้เยอะสุดกี่คนครับ
6 คนนะครับ
หกคนอ๋อก็ลำนู้นใช่ไหมลำนู้นปะ
ครับผม ครับลำนุ่นครับ
อ๋อ
ก็ทุกที่หนูก็เห็นหกคน
หกคนหมดเลยพี่ทุกที่หกคนหมดเลยไหม
6 คน
ไม่มีเยอะกว่านี้แล้ว
แต่ถ้ามีไอ้ลำ ของดีวายเนี่ยได้เยอะกว่า
อืม
ดีวายบางลำใส่8 คน
อ๋อ
ไอ้ของ นัตพัฒน์8 คน9 คนผม
ครับ
ลำใหญ่ ลำหนักเกินไป
อืม
นะโอ้พายไม่ไหวหรอก
ไปไม่ไหวครับ ครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะกี่คนก็ใช้คนไทยคนเดียวอยู่ดี
สูมันต้องใช้พลัง
ครับผม ก็
แล้วก็ใช้ลูกค้านั่นแหละช่วยกันพาย
<laughs>
ทำช่วยกันทำมาหากินหน่อย
พี่ คนของรีสอร์ทก็พายไปทางลูกค้าก็พายอีกทางหนึ่ง
ครับผม
หมุนกันอยู่ตรงเนี้ย
เอ๊ะมันไม่ไปไหนอะที
หมุนกันอยู่ตรงนี้แล้วจ้ะ อ๋อจ้า ในสะพาน แต่ถ้าจะเข้าไปสะพานตรงนั้นมันต้องเข้าไปพื้นที่ของรีสอร์ทเขาเหรอพี่อันนี้เมื่อคืนเราไม่ได้ล่องเราก็ล่องตอนนี้แล้วก็เหมือนได้ล่องตอนกลางคืนเลย
<laughs> เออเหมือนได้สองเวลาเลย
ใช่ป่ะเออ
เวลาครับ
เออเราถ่ายเขาเขาก็ถ่ายเราแหละ
ครับ ต่างคนต่างไทยกันครับ
<laughs> เพราะว่าถ่ายเรือก็สวยอีกแบบนะพี่เนาะ
ใช
ครับผม่
โอ้ดูหมอกข้างหลังโอ้บนภูเขา
อืม หนูไปนั่งตรงนี้ดีไหม
ค่ะ โอมอัดหน้าแดงแป๊ดเลย
ตอนนี้ก็แต่งหน้ามาแล้วจ้ะโทนแดง เป็นครั้งแรกที่ลองแต่งโทนแดง อ๋อมีคนมาวิ่ง
บินไฟมาแล้วก็ดูหัวป่าเนี่ย
มีคนมาวิ่งออกกำลังกาย
บินไฟ บินจากไฟมาไหนแล้ววะ อ๋อผมไปจีหมูเนี่ย อ่า ลืมไป
คือท่าอะไรเนี่ย ท่าอะไร
เรือถ้าออกนอนสายครับ ครับ
อืม
เฮ้ยระดับความหนาวขนาดนี้ก็แบบฉ่ำใจมากเลยอะมันไม่ได้หนาวแบบจะเยือกไม่ไหวอะ
หมดแล้ว
มันเป็นสายลมแบบเย็นๆแล้วจริงหนูก็ไม่ได้ใส่เสื้อ
เออ อุณหภูมิตอนนี้เท่าไหร่นะเฮ้ย เดี๋ยวขอเช็คอุณหภูมิแป๊บ
วันที่6 7คิดว่า
หนูมาดูอุณหภูมิให้หน่อยดิว่าตอนนี้เท่าไหร่ ไหนดูดิพี่เขาแม่นไหม พี่เขาบอก16 17
อาชาอาชา อุณหภูมิ
คำนวณอะไรอยู่อ่ะ
อาชาอาชา14 องศาจ้า
โอ้ย พี่เขาว่าถูกในเนี้ยมั่ว ในเนี้ยผิด
เออว่ะ ผิดเช้านี้นะบ้านรักไทยโดยประมาณเขาใช้ว่าประมาณ14 องศา
โดยประมาณ 14 องศา โอ้ยดูหนูดูหมอกข้างหลังหนูสวยมาก ตอนนี้เรือก็เริ่มทยอยออกมากันแทบจะทุกลำเลยมั้งเนี่ยถ้าจะมาหมดแล้วล่ะ
ครับถ้าไปถึงแล้ว
ว่ารอบนี้คิดว่าน่าจะเต็มหมดทุกที่เนาะ
ครับ
เต็มหมดแน่ๆ
มันเป็นช่วง high season ไง
ช่วง 6 โมงถึง 7:20นะพี่เนาะน่าจะเต็มแน่นอน
หมดเลยครับ
คือแบบไม่มีเรือลำไหนได้ว่างแน่นอน
แล้วเราโชคดีมากเลยนะคือถ้าหนูไม่แวะซื้อขนมจีบ
เราก็จะไม่รู้
ไม่แวะซื้อหม่าล่าเราก็จะไม่รู้
คือความตั้งใจ
ว่าเราต้องจอง
ของผมตอนแรกคือจะมาหาตอนเช้าแหละพี่
โอ้ ได้นั่งดูจ้ะนั่งดูเขาล่องกันจ้ะ
โอ้นู่นน่ะได้ขึ้นนู่นแหละ 11 โมง เพราะงั้นก็เนาะจองล่วงหน้ายิ่งดีเป็นไปได้ไม่โทรจองก็น่าจะได้นะผมว่านะใช่ไหมครับโทรจองแล้วก็โอนเงินส่งสลิปเอาอ่ะชัวร์สุดได้แน่นอน ช่วง 6 โมงถึง 7:20ไม่ควรพลาด
คือไอหมอกจากเมื่อเช้าที่มันลอยๆแค่ผิวอ่ะ
นี่ก็มาทั้งคืนว่า
ตอนนี้มันขึ้นมา
ไม่ได้ลูกค้าหนังว่ะ เพราะว่า
อ๋อใช่ใช่ใช่
ไม่มีลูกค้าหนัง
ขึ้นฟุ้งขึ้นมาแล้ว
ไม่ออกมาเที่ยว
เพราะว่ามันมีลมมาเพิ่ม
เอาอะทางมันเชื่อมันโตไทย
อืม
พระอาทิตย์ก็เตรียมจะมาก็มีแสงแล้ว
มันดี ทางเรื่องๆเอานะ
อาจจะเสื้อไข่เนาะพี่เนาะ
นี่สะพานนี้ก็เป็นอีก จุดไฮไลท์หนึ่งเนาะที่คนมาถ่ายรูปกันเยอะๆ อ๋อแต่ว่าสังเกตจากในรูปอ่ะ คนน่าจะไปถ่ายจากข้างบน นะ
อืม
ให้แบบอยู่ข้างล่าง
แต่ทางนี้ทางนั้นก็ต้องเป็นการพักใน
ใช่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 
รีสอร์ท
แต่จะขึ้นไปถ่ายของหุ่นเขาไม่ได้ ข้างบนนี่เป็นอะไรครับพี่ครัวปะ
ครับผม
อ๋อ เป็นโซนทานอาหาร โอ้โหนู่นข้างบนนู้นก็สวยหนูเห็นไหมนะที่เขาถ่ายรูปอยู่อ่ะ
อืม
ข้างบนนู้นก็ถ่ายรูปสวย แต่ตัวบ้านนะสวยแต่จะเห็นวิวเปล่าไม่รู้
แล้วก็ เรือ
หมอกฟุ้งมากครับ ก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วครับ คนที่ได้รอบ กี่โมงนะ6:40
โมง40น่าจะมารอแล้วค่ะ
6:40 ก็จะมารอกันแล้ว
รอแล้วเขามารอแล้ว
นี่
เขาเรียกว่าผัดกันดื่มด่ำ
มารอ คือถ้ามาแล้วไม่ล่องไม่ได้นะเนาะ
ก็ตอนแรกหนูไม่รู้ไงหนูบอกว่าต้องลงเรือด้วยเหรอก็บอกถ้าหนูจะไม่ลงเรือหนูไม่ต้องมา
มาเที่ยวรักไทยใครมาลงดู
ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมมาเหมือนไม่ถึงรักไทย
มาไม่ถึงไทย
บางคนอาจจะบอกว่าโอ้ก็แค่ล่องเรือมีอะไร
มี
มีเนาะไม่งั้นมันไม่ได้
สัญลักษณ์ของบ้านรักไทยอะ
นี่เลยเนาะ
แต่ไม่บอกหรอกต้องมาดูเอง เฮ้ยตรงนี้เขาทำอ่างเหรอ
น่ะตรงครับ
เขาเตรียมทำอ่างให้แช่เหรอ
ผม
เฮ้ย
อ๋อ
ไอ
โหนี่กะให้แช่ไปดูวิวไปเลยเนี่ย
เอออ่ะใครอยากลงอ่างเหรอจ๊ะ
แล้วคนที่พายเรืออยู่ก็ดูเขาอีกทีนึงเหมือนกัน
แลกกันแลกกัน
แลกกันนะคุณดูผมผมดูคุณนะเนี่ยอันนี้พี่พักที่เนี่ยที่ไหนครับ อ๋อนภัส นะ
นั่งเป็นนางนกเลย <laughs> ให้ความรู้สึกนางนกค่ะ
ไปบ๊ายบายล่องเรือค่ะ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ ผีบ้าผีบอ สนุกอ่ะชอบอ่ะ ดี คือถ้าหนูไม่ทาปากก็อาจจะเห็นปากหนูเขียวๆเลยหนูทาปากไว้
โอเค
ถึงแล้วให้เพื่อนๆลองดูเอาละกันว่าชอบรอบ6
ไป
โมงที่เราไปกันหรือว่า6:40
เพราะว่าถ้า6 โมงมันจะได้ฟิลกลางคืนด้วย
กลางคืนแล้วก็แสงค่อยๆขึ้นมา
เพราะเนี่ยเราก็เพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้เราก็ได้บรรยากาศนี้เหมือนกันแต่ว่าได้แค่แป๊บเดียว นี่เพื่อนๆลองเลือกดูเอาแบบไหน แล้วก็ล่องเรือกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูรอบๆอ่างเก็บน้ำเนาะ
ใช่อันนี้มาเดินเล่น
ว่ามันมีอะไรให้ดูบ้าง
เล่นคลายหนาว
แล้วก็กิจกรรมก็จะมีนั่นแหละ ให้ไปถ่ายรูปบนไร่ชาของรีวายได้ เอ๊ะ และไอ้ตรงนั้นอยู่ไหนนะ ตรงที่มันเป็นศาลเจ้าอะเนาะ
ใช่
เอ๊ะ อยู่ตรงไหน ที่มีศาลเจ้า อ๋อ นี่ข้างหน้าเรา นู่นนู่นนู่น
ก็ตรงนี้เมื่อคืนที่เขาตั้งร้านหมูกระทะ
เออ ใช่
หมูกระทะกินเนี่ยริมรอบ เขาก็เก็บสะอาดดีนะแบบจะบอกเลยนะ
อันนี้เราเดินมาถึงศาลเจ้าที่เรามาไหว้กันเมื่อคืนแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้เป็นเวลา
7:10
7:10ค่ะก็จะเป็นรอบที่เป็นรอบ6:40
กำลังจะหมดเวลาอีก10 นาที
ก็เนี่ยจะมีแดดมา
เนี่ย วิวอย่างที่เพื่อนเห็น ก็คือรอบต่อไปจะเป็น 7:20 เนาะ
7:20
จะได้แบบนี้นะ 7:20 ก็คือรอบต่อไป เพราะงั้นถึงได้บอกว่ารอบ 6:40 อ่ะกำลังดีเนาะ เป็นรอบที่เต็มเร็วที่สุด
กำลังดี
อีก10 นาทีเนี่ยจะเป็นรอบต่อไปของ 7:20 แล้ว มันจะเหมือนกับว่าสว่างแล้วเนาะ หมอกก็แทบจะไม่เหลือแล้วอ่ะ อันนี้คือซูมให้ดู
แต่ถ้าคนชอบแบบมีแดดมีอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็โอเคอ่ะก็ลองเนี่ยคิดว่า3เวลาเนี่ย
ก็ไม่ร้อน ก็จะไม่ร้อนดีกว่าง่ายๆก็คือมันจะไม่ร้อน
ใช่ใช่ ก็ลองดูแต่ถ้าเล่า6 โมงแล้วก็เหมือนได้2เวลาเลยนะ
ถ้าเป็น6 โมงมันจะได้ feel กลางคืนด้วยแล้วก็มาสว่างมีหมอกฟุ้งๆพอดี
กลางคืนด้วย
แต่ว่าเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงเวลาหมอกฟุ้งๆอ่ะมันจะมีให้เราแค่ 10-15 นาทีเนาะ เพราะมันจะหมดเวลาแล้ว
ใช่ โอ้ตอนนั้นก็หลายร้อยช็อตแล้ว
<laughs> หรือถ้าเกิดอยากได้ช่วงหมอกฟุ้งๆแบบยาวๆเลย ก็เป็นช่วง 6:40 เนาะ ถึง 7:20 เนี่ย
เมื่อคืนที่เรามาถามตรงชาผาเนาะชาผาบอกว่าเต็มถึง9 โมงหรือเปล่า
ใช่
<laughs> ถึง9 โมง
คือไม่มองหน้าเลยอ่ะ <laughs> บอกว่า รอบ 6:20 6:40 เต็มหรือยังครับ เรียบร้อยเลย เต็มยาวๆเลย โอ้ ตรงนี้ก็สวย
เต็มจริงจัง
นี่ ตรงนี้เป็นที่พักอีกที่หนึ่งที่พ่อเกือบจะจองให้หนู แต่ว่าจำชื่อไม่ได้แล้วอะนู่นอะข้างบนนู่นมันยอดไม้นู่นน่ะ
อืม แต่มันก็ไม่เห็น
นู่นน่ะ นู่นน่ะ นู่นน่ะ
มันจะเห็นอะไร
ก็จะเป็นเห็นวิวมุมสูงอะค่ะ คุยไว้แล้วด้วยนะ แต่ว่าถ้าหนูสนใจก็เอาที่นี่ แต่ว่าเขาไม่มีชื่อให้โชว์ข้างหน้านะ ก็เลยจำไม่ได้ว่าชื่อรีสอร์ทอะไร
ห้ามกางเต็นท์บริเวณนี้
ก็เดาว่ามันเหมาะไง เห็นปะ มันหน้ากลางมากเลยอะ
ก็เหมาะจริง
เขาถึงต้องมาติดป้ายไว้ก่อนไง ไม่งั้นวุ่นวายมาก อีก เฮ้ย นี่ไงหมดเวลาแล้วเนี่ยกำลังจะเข้าท่ากันแล้ว ใช่ไหม 6:40 อีก 40 นาทีเป็นเท่าไหร่ 7:20 7:20 เตรียมมันจะกลับอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ ทางฝั่งที่เป็นรีสอร์ทของชาสากับดีวาย
เหมือนกระเป๋าเครื่องสำอาง
นี่สวยดีว่ะไปเนี่ย
สวยไหม
เออ ตรงนี้มีจุดเชิญชิมไวน์ฟรี นี่เหรอเลี้ยวซากุระ
มีไอติมขายด้วย
โหไอติม
หนาว
โหแต่ก็เดี๋ยวแป๊บนึงก็จะไม่เย็นแล้วเนาะตรงนี้มีบริการเช่าชุดจีน
เยื่อไผ่นี่พ่ออยากรู้ไหมเยื่อไผ่ที่พ่อกิน ที่เขาใส่ในตุ๋นยาจีนเนี่ยมันเป็นทรง แล้วเขาก็ตัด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 แล้วก็ไปตุ๋น
อ๋อที่เป็นแกงจืด
ใช่มันคือ เยื่อไผ่ ใส่เห็ดหอมได้ เส้นชาบูมาล่า
นี่ไงเมื่อกี้เราเห็นคุณป้าถามเรื่องล่องเรือด้วย <laughs> ตอนแรกเราก็จะอย่างนี้แหละ <laughs> จะมาถามว่าตอนเช้าอย่างนี้แหละ
ไม่น่าจะ เราก็จะด้วยความไม่รู้เราก็จะได้แดดแป๊บๆแล้วล่ะ
ใช่ใช่
เพราะว่ามันเต็มทุกรอบ
คือแดดเต็มๆอ่ะ เพราะว่านี่ตอนนี้กี่โมง 7:40 ดู
7:40คือแดดอ่ะ
เพื่อนๆดูแดดดิ เนี่ยคือที่ล่องเรือเมื่อเช้า <laughs> นี่คือเวลา 7:40 ครับ จะเห็นว่าเรือเริ่มน้อยลำลง เห็นไหมว่ามันร้อน
แต่ก็สวยดีเอาว่าง่ายๆแต่ละรอบเวลามันก็จะมีความสวยต่างกันใช่
จะสวยคนละแบบเนาะ นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดลงเรืออีกจุดหนึ่ง
กลุ่มเยาวชนบ้านรัก
บ้านรักไทยกลุ่มเรือเยาวชน
นั่นไงเขาลงไปแล้วอะเรา
นี่
เขาลงไปแล้วอะ
ใช่ นี่แหละที่เรานี่ไงที่เรามาหาเมื่อคืน
เฮ้ย
ใช่ ได้รอบ9 โมงเนี่ยมันจะเต็มยาวๆเลย นี่คือราคาของล่องเรือนะครับ ทุกที่จะราคานี้หมดนะ ไม่ว่าจะจองที่ไหน ก็รอบแล้วนะ เราเดินรอบแล้วอ่างเก็บน้ำตอนนี้จะถึงที่พักเราแล้ว เดี๋ยวเราจะไป กินอาหารเช้ากัน แล้วก็จะออกไปเที่ยวที่ ไร่ชาเนาะ
ตอนนี้ก็เดิน เสพบรรยากาศหนาวๆเย็นอยู่ ควันออกปะ <laughs> คือควันออก เนี่ยเมื่อคืนเต็นท์เขานอนกันไหวไหมเนี่ยหนาวไหมเนี่ย เมื่อคืนเต็นท์
จะมีที่กางเต็นท์ตรงนี้หน่อยหนึ่งที่จะบอกว่าจะพามาดู เต็มอยู่แล้วไม่มีทางที่จะไม่เต็ม เพราะว่าคนสายเต็นท์น่ะเขาก็ชอบมานอนอย่างนี้กันอยู่แล้ว